เพื่อนๆคะวันนี้ยายแมวพาเพื่อนๆมาดูมะนาวนะคะมะนาวที่ต้นนี้ดกมากนะคะแล้วก็หล่นเยอะนะคะแต่ว่ากินไม่ได้ค่ะกินไม่ได้เพราะอะไรสวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะใช่แล้วค่ะมะนาวต้นนี้นะคะดกมากเลยนะคะทั้งบนต้นแล้วก็หล่นใต้ต้นนะคะแต่ว่ากินไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามะนาวที่ดกๆพวกนี้นะคะกิ่งเขาจะเลี่ยอยู่บริเวณพื้นดินเลยนะคะติดพื้นดินเลยนะคะปัญหาก็คือที่บ้านนะคะ มีเด็กๆเยอะนะคะมีเด็กๆหลายตัวเลยนะคะเพื่อนๆ เด็กๆก็จะมาฉี่บริเวณที่มะนาวอยู่ต่ำๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มะนาวต่ำๆเราถึงกินไม่ได้นะคะ เมื่อวานก็เลยนี่เลยค่ะนำไม้นะคะมาค้ำให้มะนาวที่อยู่บริเวณพื้นนะคะสูงขึ้นมานะคะ ค่ะทุกอย่างมีทางออกและแก้ไขได้นะคะเพราะว่าเราจะไปเฝ้าเด็กๆตลอดทั้งวันว่าอย่ามาฉี่ไล่เขานะคะก็เป็นไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยตัวเองนะคะก็คือ ป้องกันด้วยการหาไม้มาค้ำนะคะหลังจากที่เราหาไม้มาค้ำแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาตัดแต่งบ้างนะคะอันไหนที่ต่ำเลี่ยพื้นดินเกินไปนะคะเราก็จะตัดออกนะคะเป็นการป้องกันอีกทางนะคะเพื่อตัวเราแล้วก็เด็กๆด้วยนะคะเพราะว่าเราจะไม่ไปทำร้ายเขานะคะก็เขาก็อยู่ของเขาดีๆนะคะเราก็ต้องป้องกันและดูแลต้นพืชของเราเองนะคะวันนี้ก็เลยจะมาตัดแต่งกิ่งเล็กน้อยนะคะที่ไหนเรี่ยราดพื้นดินเราก็จะตัดออกนะคะเพื่อป้องกันเด็กๆมาฉี่รถนะคะ เดี๋ยวก็จะเริ่มลงมือตัดนะคะเพื่อนๆถ้าไม่ตัดเลยก็กินไม่ได้นะคะเพราะว่าเด็กๆฉี่เยอะมากนะคะมีเจ็ดแปดตัว แบบนี้นะคะผัดกันมาฉี่ก็เยอะมากนะคะแล้วมะนาวดกมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเห็นไหมคะ ดกจริงๆนะคะสำหรับต้นนี้นะคะมีให้กินทั้งปีนะคะเลยต้องรักษาดูแลเขาสักหน่อยนะคะ ยายแมวก็จะตัดที่บริเวณต่ำๆเท่านั้นนะคะเพราะว่าเราได้เอาไม้ค้ำไว้แล้วนะคะก็รอจนกว่าเขาจะหมดลูกนะคะเราถึงจะมาตัดแต่งอีกรอบหนึ่งนะคะ อันไหนที่ต่ำมากก็ ตัดไปไว้ก่อนค่ะเพราะว่าดูแล้วลักษณะนี้นะคะก็จะฉี่กันไม่ถึงแล้วนะคะสูงแล้ว เนี่ยค่ะเวลาเขาออกนะคะเป็นกลุ่มเป็นพวงเลยนะคะดกนะคะแต่นี่ก็ถือว่าพ้นนะคะไม่ต้องตัดเขานะคะ ก็ ตัดไอ้ที่ต่ำๆ ก็จะปลอดภัยจากเด็กๆแล้วนะคะที่จะมาฉี่รถนะคะเห็นไหมคะ เลียราดตามพื้นไม่มีนะคะส่วนอันนี้นะคะก็เอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวสักพักก็คงจะกินได้เดี๋ยวยายแมวก็จะเอาไม้มาค้ำตรงนี้อีกอันหนึ่งนะคะเห็นไหมคะตั้งสามใบนะคะสำหรับมะนาวนะคะ ต้นนี้ก็เก็บกินได้เรื่อยๆนะคะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ทุกอย่างมีทางออกของมันนะคะค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะแก้ไขได้ทุกอย่างนะคะไม่ใช่เรื่องยากนะคะเราสามารถแก้ไขแก้ปัญหาได้นะคะ แค่นี้นะคะน้องหมาก็ไม่มารบกวนต้นมะนาวของเราแล้วนะคะค่ะนี่ก็จะเป็นแนวคิดหรือว่าแนวทางในการปฏิบัตินะคะว่าทุกอย่างมีทางออกเสมอนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆนะคะปัญหาทุกอย่างมีทางแก้และมีทางออกค่ะ